Got a path to Nirvana. Tell me, do you wanna cross that bridge, saying it's about time? All little lover, lost in the summer, jump right into the pool of your
ครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่น Everest ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่า Titanium Plus แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าด้วย Everest ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย สำหรับคันนี้แต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหนแล้วก็แต่งอะไรบ้างพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็น Everest Titanium Plus ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เป็น Bi-Turbo มาพร้อมเก็บเกียร์อัตโนมัติถึง หกสิบ สปีด สำหรับด้านหน้านะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford ซึ่งคันนี้ทำเป็นสีดำล้วนนะครับ ให้มัน match กับตัวสีรถนะฮะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ตรงกระจังหน้านะครับ เป็นสีส้ม สาม ดวง ตัว แอล อี ดี นี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ถ้าไม่ชอบสีส้มก็เปลี่ยนเป็นสีขาวได้นะครับ มีการติดตั้งตัวชุดกันชนด้านล่างนะครับ เป็นชุด Y นะครับ ก็บิวทั้งกันชนเลยนะครับ จุดเว้าต่างๆของพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ แต่งขึ้นมาแล้วสวยดุดัน แล้วก็ดูรถ ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ สำหรับด้านข้างเพิ่มเติมตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับ ของ Y เช่นเดียวกันนะครับ ก็ match กับตัวล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับ อย่างคันนี้เดิมจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ซึ่งคันนี้เปลี่ยนแม็กของแวมไพร์ให้นะครับ สเปคยางจะเป็น สองหกห้า นะครับ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ พร้อมยางโตโยไทย ก็จะได้ความนุ่มเงียบในการขับขี่ด้วยนะครับ แม็ก ยี่สิบ ช่องกันนะครับ เป็นลายซี่นะครับ สีดำ ให้มัน match กับตัวรถได้ลมความเป็นสปอร์ตแล้วก็ได้ความดุดันด้วย สำหรับด้านข้างนะครับ ก็เพิ่มเติมตัวเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ สำหรับกันริ้วรอยต่างๆกรณีที่เราเปิดประตู มีติดตั้งกันสาดประตูนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้านะครับ ด้านท้ายนะครับ มีติดตั้งตัวสเกิร์ตหลังของชุด Y เช่นเดียวกันให้นะครับ จุดเว้าต่างๆก็ยังมีเหมือนเดิม ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นนะครับ เป็นแถมชุดแต่ง Y แบบนี้ได้นะครับ หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษได้เลย รถเริ่มมีแล้วนะครับ จองก่อนรับรถก่อนนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับรุ่น Everest ขับเคลื่อนสี่ล้อ Titanium Plus นะครับ กับชุดแต่งบอดี้อ่าเป็นชุด WILD นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี Line นะครับ P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่ามีโปรโมชั่นไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับ สวัสดีครับ
I'm never gonna let you go. With your love, I'd never be alone. There's only one thing I know for sure. I'm never gonna let you go.